สวัสดีค่ะนะคะ พี่นิดนะคะจะมาแบ่งปันนะคะ ในการนะคะ สั่งความโชคดีนะคะ ทุกเรื่องของชีวิตนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยนะ กินขนม มันไม่มีแสงเด็กน้อยเขาเล่นกีฬานะพี่น้องนะนะ งานวันเด็กเลยค่ะพี่น้องนะคะ มาไว ที่เรียกว่าจะนอนสักอิ่มหนึ่งค่อยมาอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> พี่น้องนะคะหนึ่งเลยตื่นเช้าขึ้นมานะคะ หรือให้เราค่ะ อธิษฐานจิตกับตัวเองนะคะ ขอบคุณบอกรักตัวเองก่อน คิดบวกค่ะ วางแผนชีวิตนะคะ ว่าชีวิตของเราต้องดีกว่าเมื่อวานค่ะนะ อย่างน้อยถ้าเราอยากมีเงินเก็บก็ขอให้เรามีเงินเก็บมากขึ้นนะคะ กินไปลูก อร่อยไหม ขอบคุณวันนี้ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอบคุณเงินในกระเป๋าของฉันที่มีในวันนี้และขอให้มีมากขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณข้าวทุกมื้อที่ทำให้เรามีข้าวกิน มีเงินเลี้ยงดูครอบครัว ขอบคุณลูกที่รักและปรารถนาดีต่อพ่อแม่ หรือขอบคุณสามีที่ยังรักเดียวใจเดียวที่ยังอยู่เคียงข้างกันเสมอมา แล้วก็จริงๆแล้วชีวิตคู่ก็ต้องรู้จักการให้อภัย พี่ก็เคยเป็นคนหนึ่งที่คิดลบเหมือนกันค่ะนะ แล้วเราก็ทำใจให้สบายให้มีความสุขให้ได้ด้วยตัวเราเอง ด้วยการทำบุญนะคะ พี่ก็จะทำบุญค่ะ แล้วเราก็ฝึกกันนะ วางแผนชีวิต ตั้งเป้าชีวิต แล้วก็คิดบวกลงมือทำ ยกตัวอย่างเช่น ขอบคุณอาชีพที่เราทำอยู่ที่เขาทำเลี้ยงดูเรา แล้วทำให้เรามีรายได้ดีๆเลี้ยงดูครอบครัว หรือถ้าหากว่าวันนี้รายได้เราอ่ะ มันไม่เพียงพอก็ต้องหาให้มันเพิ่มหาเพิ่มหาได้เยอะกว่าเดิม เราอาจจะมาทำรายได้ที่มันสร้างอาชีพยกตัวอย่างเช่นทำยูทูบเบอร์ขายของออนไลน์ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ขายทั้งสองอย่างควบคู่กันไป จะทำให้เรามีเงินมากขึ้น และเวลาเราหาได้ก็แบ่งเก็บ แบ่งเก็บไม่พอเราต้องโปรแกรมจิต ให้ตัวเองมีเงินเก็บตามที่เราต้องการด้วย ถ้างั้นเราจะไม่ สมองเขาจะไม่ทำให้เราเก็บเงินได้อ่ะ ก็บอกเขาว่าเราต้องการมีเงินเก็บเป็นล้านๆอ่ะ เป็นแสนๆเอาไว้ทำดีเอาไว้ช่วยเหลือผู้คนด้วย อ่า หามาเนี่ยเราต้องเก็บให้ได้นะ เราจะเอาไปใช้หมดไม่ได้ เราต้องเก็บไว้เพื่อทำความดี ให้เราเหลือกินเหลือใช้เหลือรวยด้วยนะ เอาเราก็บอกตัวเองค่ะเพื่อนๆนี่แหละเคล็ดลับ ความสุขความโชคดีนะ อ่าพี่นิดก็เป็นถ้าเราย้ำย้ำความทุกข์เรารู้ตัวว่าเราทุกข์อ่ะ เราเครียดเมื่อคืนนอนไม่หลับเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะจนนี้หายแล้ว ก็เลยทำบุญค่ะนะ ทำบุญมันรู้สึกความคิดมันคิดลบก็ต้องทำให้ตัวเองคิดบวกให้ได้ค่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ หรือว่า ถ้าพี่ๆเพื่อนๆไม่มีทางออกก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธิหรือไปทำ ไปมองสิ่งใหม่ๆอ่ะ หรือไปเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ที่ประสบความสำเร็จท่านก็จะชี้แนวทางให้เราค่ะ ให้เราหลุดพ้นจากสิ่งนั้นได้นะคะ เรียนรู้เพิ่มขึ้นนะคะ ในทุกวัน ชีวิตคนเราอย่าหยุดการเรียนรู้ค่ะนะ บางทีความรู้ของเรา มีถ้าเราเก็บไว้มันก็จะเอาตัวไม่รอด แต่ถ้าเรามีความรู้เราก็จะเอาตัวรอด เดี๋ยวจ้ะบ๊ายบาย จบคลิปนี้แค่นี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้พี่นิดด้วยนะ อ่ะ อะไรที่ดีก็จะมาบอกอะไรที่ไม่ดีก็บอกว่าอย่าทำเลย มันก็ไม่อยากให้ทำเนาะเราก็เคยผ่านมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะก็อยากจะให้ทุกคนที่ติดตามมีความสุขอ๋อมีคอมเมนต์ถามใช่ไหมเดี๋ยวอัพคลิปให้ ถามเรื่องหวยนะคะไม่ต้องมาถามพี่เอ็กถามเรื่องทางหาเงินน่ะ เดี๋ยวบอกให้นะ ทางหาเงินน่ะมีให้ หวย ก็ไปขอกับปู่ ศรีสุโธกับย่าปทุมมานะคะ <laughs> เราจะบ๊ายบาย